สวัสดีครับผมอมรทองเมืองหลวง ช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ วันนี้มาไกลนะ มากันที่ แถว ท่าบุญมี เป็นการแข่ง วิ่งควายคาดนานะ ผมเองก็ไม่เคยมาพูดตรงว่า ยังไม่เคยมาถ่ายวิ่งควายคาดนาเคยถ่ายวิ่งควายครั้งเดียวครับก็จะเป็น รายการใหญ่ประจำปีของเขาที่แข่งสารกลางอันนั้นจะไม่ใช่คาดนา อันนั้นจะเป็นแบบขี่ควายแล้วก็วิ่งแข่งกัน ก็มาลองดูก่อนว่า พอมาถ่ายวิ่งควายคาดนาครั้งแรกเป็นไงบ้าง มาไกลอยู่นะขับรถมาประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ เห็นว่ามันเริ่มแข่งตั้งแต่เก้าโมงตอนนี้ผมมาถึงก็ สิบเอ็ดโมงนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะแข่งถึงกี่โมง ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเดินครับรถติดมากผมก็จอดรถไกลเหมือนกัน ถึงเขาบอกมีรับฝากรถแต่ว่าเข้าไปไม่ถึงครับก็เลยจอดไกลๆนิดนึง มานี่ก็ไม่น่ามีคนนะ ของกินบึ้มเลย อาจจะเละๆหน่อย
เอารถที่สองไปวนกับเขาล่ะ
พี่ครับพี่ครับเขาแข่งถึงกี่โมง
เย็นอะครับ
ถึงเย็นเลยครับ
เกือบเย็นอะ
ตั้งแต่เช้าเขาเริ่มกี่โมง
อ่าต้องขออภัยนะครับบางทีใช้วาจาไม่ค่อย
แปดโมง
ควายนี่มันมีกี่รุ่น
สุภาพนะครับอ่า
มันเป็นรุ่น
ห้ารุ่นครับ
อ่าทีมแต่ละค่ายนะครับผม
ห้ารุ่นแบ่งยังไงอ่ะ
มี
อ่า
จิ๋วพิเศษซุปเปอร์จิ๋วจิ๋วเล็กจิ๋วใหญ่
นานๆก็ให้มาจับทีนะครับ
จะเป็นแบบอายุควายอย่างเงี้ยอ๋อโอ
ควายใหญ่ ใช่ครับ
เอานะครับ
เค
ถ้าจิ๋วใหญ่ก็อาจจะควันจะถ่าย
รอบนี้อยู่ครบนะครับ
รุ่นไหนสนุกสนุกสุด
เขาบอกว่าอยู่ครบนะครับอยู่ครบ
ควายใหญ่กับจิ๋วใหญ่
แสดงว่าตอนเย็นใช่ไหม
อ่าอยู่ครบอยู่ครบนะครับ
ก็เที่ยงเที่ยงเนี่ยครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
แค่โชว์เฉยๆนะครับ โอ้ยมองไม่เห็นเอาโอ้นะครับไล่ตีขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหเบียดมาแล้วเบียดมาแล้วเบียดมาแล้ว แซงหรือยังแซงหรือยังโอ้โหน่ะแซงยากเลยแชมป์เว้ยโอ้โหแชมป์เว้ยมีอาร์ตได้ไงโอ้มีอาร์ตตี โอ้โหเรียบร้อย
หามุมนะครับ จะไปถ่ายมุมไหน
อ้าวอยู่ครบเลยนะครับเดี๋ยวบอกแจ้งด้วยนะครับปลายทางที่หนึ่งที่สองที่สาม
เดี๋ยวว่าแข่งกันสักแป๊บนึง
ไอ้ของของนาเลิกนี่ดันไม่ขึ้นเลยครับวนจนหมอยจะพังนะครับ ยังไม่มาเลย อ่าสมราคาแชมป์เลยนะครับสมราคาแชมป์นะครับ เร็วเหมือนเดิม
อันนี้เขาแข่งจากตรงนู้นครับ อ๋อแข่งจากตรงนู้นมาตรงนี้
อ่านะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะ
มันไม่ยังยังถ่ายวิ่งควายคนขี่มันเข้าซองง่ายกว่าไอ้นี่ไอ้นี่กว่ามันจะ
แต่ปลอด
control อ่ะ กว่าจะปล่อยกว่าจะอะไร
อาใจเย็นครับ
ครับ
มันใช้เวลาเยอะโอ้โหแม่ง
กรรมการต้นทางปลายทางนะครับ
เสียเวลา
ข้าวพึ่งหูนะครับข้าวพึ่งหู
ก็เพิ่งมาถึงครับ พอมาถึงแล้วก็ ดูทิศทางก่อน ผมขอดูทิศทางก่อนว่า พอคู่แรกที่ผมมาถึงแล้วเขาปล่อยไปเนี่ย การวิ่งเป็นยังไงแล้วโอกาสที่ผมจะอยู่ตรงไหนได้มากที่สุด จริงๆหลักๆการถ่ายวิ่งควายผมมองว่ามันจะเป็นเรื่องของ ความปลอดภัยนะ เพราะว่า แน่นอนว่าเราอยากจะได้รูปที่มัน ตรงหน้าเลย
เก้าอี้มานั่งได้
แล้วหน้าตรงครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเดี๋ยวผมดูมุมดูอะไรนิดหนึ่งเดี๋ยวดูว่าผมจะต้องไปทางไหนต่อ
ต้องลุยแล้วจะจะจะถ่าย
<laughs> ครับ
องค์ประกอบหลายๆอย่างต้องลุย
ครับขอดูมุมที่ผมเพิ่งมาถึงเลย
ขาเราไม่ดีขาเราผ่าตัดอยู่ใส่เหล็กอยู่
<laughs> อ๋อ
สามท่อน
ครับ
เอาละครับ
เราเดินเยอะไม่ได้
ตอนนี้น่าจะใกล้พร้อมแล้วนะครับ
<laughs>
บางคนบอกนั่งถ่าย นั่งถ่ายอย่างเดียวบอกมันเดินเดินปุ๊บเรากลัว
ครับ
แล้วพื้นมันไม่เรียบ
ครับ
ถ่ายถ่ายใหญ่อย่างเงี้ย กระดูกมันแตก
ครับ คือถ้ามุมตรงมันจะสวยแต่ว่าถ้ามันอันตรายหรือว่ามันผิดกฎเขาผมก็จะไม่อยู่
มีคนอยู่นี่ นั่นเล่นหกร้อย
ก็เลย ดูว่าจะเอายังไงดี
เอายังยังนิ่งยังไม่นิ่งอีกครับยังไม่นิ่งอีกนะครับ เราคาดว่าเราใช้เวลากว่าจะนิ่งอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ
<laughs> พี่ตรงนี้ผมอยู่ได้ไหม
อยู่ได้ครับอยู่ได้
มันจะมาถึงไหนครับ
มาถึงเนี่ยนะ
เดี๋ยวจัดการให้ครับ <laughs> เอาอยู่นี่อยู่ได้นะครับ ขอบคุณครับ
มีอะไรวิ่งไปตามหลัง
เอาพยายามบังคับให้อยู่นะครับพยายามบังคับให้อยู่ นะครับเอาให้ได้ เป้าหมายนะครับ ใหญ่
รุ่นรุ่นไหนสนุกสุดพี่
จะไม่ตกนะครับใหญ่
รุ่นไหนสนุกสุด
รอบคัดเลือกเอาให้ดีเลยนะครับ
จิ๋วใหญ่คือตัวใหญ่ อ่าโอเค ครับ สามเดือนสามเดือนนะกว่าจะได้วิ่งกัน พี่แล้วอย่างไอ้ที่ไอ้ที่เขาวิ่งแบบ ที่ศาลากลางอ่ะผมเคยไปอ่ะมันเหมือนกับแบบนี้ป่ะ ไม่มันซ้อมเหมือนกันป่ะ อ่าไอ้พวกนี้ก็สามารถไปแข่งแบบนู้นได้
อ้าว รอบนี้เป็นรอบเกียวเล็กนะครับ
อ่า โอเค
อ่ามีสองคู่ด้วยกันนะครับว่องไวนะครับเกียวเล็กนะครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
เดี๋ยวไว้รอชิงรอบบ่ายเลยนะครับ รอบนี้โชว์ให้เต็มที่เลยนะครับ
คิดดูว่า เวลาของการถ่ายควายคาดนานะครับ
อ้าว
คือกว่าจะเข้าซองครับเขาต้องลากจากตรงนี้นะเพื่อไปเข้าลู่นู้นนะแล้วก็ต้องให้ควายนิ่งไงถึงจะได้แข่งเมื่อกี้ใช้เวลาผมว่า ยี่สิบนาทีได้อะกว่าจะได้ออกคู่หนึ่ง ชุดหนึ่งเนี่ย
อ้าวต่อไปนะครับ
แล้วก็ แป๊บเดียวเอง
จะเป็น
และที่สำคัญ
รุ่นเกียวเล็กนะครับเกียวเล็ก
มันไม่ใช่แบบที่เราคิดคือพอระยะทางอะผมว่ามันยาวเหมือนกัน
อ่าเกียวเล็กนี่มีสองคู่ด้วยกันนะครับมีป่องพ่อใหญ่นะครับหมายเลขสามรุ่นที่หนึ่ง
พอมันยาวเนี่ย แล้วควายนะครับ พอวิ่งนะครับ
สารวัตรโอนาปราบ
สมมุติว่าผมอยู่ลู่หนึ่งกะว่ามันต้องวิ่งมาตรงๆใช่ไหมครับไม่ใช่ครับ
อ่าหมายเลขสองรุ่นที่สองนะครับอ่ามีอยู่สองสองคู่ด้วยกันนะครับ
มันไม่ได้วิ่งตรงครับ บางทีมันก็วิ่งเบียดกันบางทีมันคือมันมันไม่ได้เป็นลูกใครลูกมันครับผมว่าอันนี้คราวนี้ยากแหละแต่ว่าอย่างที่บอก
ไม่มีตกนะครับ
ถ่ายจริงถ้าให้สวยคือตรงกลางใช่ไหมครับแต่ว่าตรงกลางมันเกะกะเขาแล้วก็อันตรายครับ
ครับ เกียวเล็กนี่
อยู่ตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงตอนนี้ผมอยากจะได้รูปแบบ
ป้ายสีเหลืองนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ รุ่นที่หนึ่งนี่
เงาสะท้อนน้ำผมรู้สึกว่าเออมันสวยดีเป็นเป็นเงาสะท้อนน้ำ
ซุ้มปองพ่อใหญ่นะครับ
ก็เดี๋ยวดูว่าจะได้ไหมเป็นรูปเงาสะท้อนน้ำแต่จริงๆมันต้องวิ่งมาข้างหน้าไงแต่พอไปทางนู้นมันไม่สวยนะครับ
รุ่นที่สองนี่หมายเลขสองนี่สล็อตอูหน้าป่านะครับ
ก็
เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
ว่ากันไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะดูว่า
ที่เดินลงไปนี่เขาเอาไปลอง ลองไหวนะครับ
เสร็จแล้วเนี่ยผมจะไปอยู่ด้านข้างอาจจะถ่ายเป็นแบบ speed shutter ช้าไหมเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งแต่ขอจะเก็บรูปมุมนี้ให้ ให้มันโอเคอย่างที่เราอยากได้ก่อนแล้วก็ชาวบ้านที่นี่เขาชิวๆมากเลยครับ สนุกดีครับ รอกันต่อไปผมนั่งจุ๊บปูตรง ที่โคลนนี้แหละครับ <laughs> แต่ว่ามันแห้งนะ ตามนี้ ก็อุปกรณ์ที่ผมใช้แล้วก็ งานใหญ่ งานใหญ่สำหรับผมแล้วกันผมก็จะเอา Sony เอ วัน Mark ทู มาใช้ครับแล้วก็จะเป็น สี่ร้อยสองจุดแปด ทำไมชอบใช้ Sony เอ วัน Mark ทู ใช่ไหมครับผมว่า
รุ่นรุ่นจิ๋วใหญ่นี่มีผลนะครับ
มันครอบคลุมสำหรับผมแหละ
จะต้องมีตกนะครับ
ผมชอบด้วยสีดีจอข้างในมันชัด
ผลนั้น แต่ละค่ายนะครับ
คือตาผมอาจจะไม่ค่อยดีครับแต่ว่า
เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
สีไฟล์การโฟกัส ผมว่ามันโอเคกับผมมากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไฟล์ห้าสิบล้านเนี่ยเพราะงานคาดหวังเนี่ยผมจะถ่ายไฟล์ห้าสิบล้านเลยเพราะว่าเผื่อเอาไป crop ใช้อะไร มัน
วัน
คุ้มค่าสำหรับผมมากถามว่าแล้วต่างจาก
วันที่สิบ
เอเก้า Mark สามยังไงใช่ไหมครับ
สิงหานะครับนาเลิกนะครับ วิ่งควายวิ่งคาดเหมือนกันนะครับ
คือในตัว เอ เก้า Mark สาม นะครับก็ จะมีหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม
แต่ที่นาเลิกจะมี
ซึ่งผมว่ามันก็ได้ใช้นะ
อ่าเขาเรียก รถ
ในสำคัญซึ่งเราต้องคิดแล้วแหละว่าเราต้องการช็อตไหนที่ต้องใช้หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม
เขาเรียกรถอะไรอ่ะ ที่เขาออก
อ่ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็พอเอวัน Mark ทู
วิ่งเร็วๆนะครับ
มันมีจอ flip ได้แล้วก็
จิ้งหรีดหรือจิ้งอะไรก็นะครับ
การโฟกัสมันเป็นโฟกัสแบบ
อาจจะแข่งเร็วนะครับ อาจจะมาทำการแข่งขันการแข่งขันของควายนะครับ
ฉลาดแบบ เอเก้า Mark สาม เลยผมเลยชอบใช้ตัวนี้เป็นหลักถ้าเป็นงานคาดหวังงานซีเรียสเนี่ย
รอบนะครับ
ผมจะใช้ เอ วัน Mark ทูเป็นหลักเลยครับ
เอาเลยครับ
แล้วก็ตัวรองเนี่ย ผมจะเป็น เอ เก้า Mark สาม นะ พูดตรงว่าสองตัวนี้เรื่องโฟกัสผมไม่เคย
ไอ้น้องบีมเว้ย
ไม่เคยกลัวเลย เพราะว่ามันฉลาดจริงๆ มันฉลาดมากเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย
เดี๋ยวหมด
เราแค่รู้วิธีการบังคับมันครับ เราแค่รู้ว่าเราต้องใช้โหมดไหน เราต้องแค่รู้ว่าเราต้องบังคับยังไง กดปุ่มโฟกัสยังไง ผมว่ากล้องมันฉลาด เวลาเราควบคุมมันได้เนี่ย มันจะสบายมาก ทำงานสบายมากเลย
กรรมการนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ใช้สองตัวนี้เป็นหลักครับ
รอสักครู่นะ
ในงานคาดหวังงานใหญ่ๆแต่ถ้าเกิดว่าผมอยากได้เฟรม
ข้าวกำลังเดือด
หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเป็นแบบกีฬาที่มันเสี้ยวจังหวะวินาทีคาดไม่ได้
เอาว่องไวเลยครับ จิ๋วเล็กครับจิ๋วเล็ก
อย่างยกตัวอย่างยิงธนูใช่ไหมครับ ปล่อยลูกธนูออกจากคันธนูเนี่ย ผมว่าอันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมช่วยได้เยอะมาก ถามว่า
ส่วนจิ๋วใหญ่เตรียมให้พร้อมนะครับ
พวกสามสิบเฟรมสิบห้าเฟรมพวกนี้ถ่ายได้ไหมถ่ายได้ครับ
รุ่นนี้ได้เสียรุ่นนี้มีตกรอบนะครับ
แต่ว่ามันต้องมีการกะจังหวะคาดคะเนคาดเดาสูงนะครับ
แล้วเขาเรียกฝีเท้านี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับหลายๆสนามนี่
แต่ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยเรากดรัว
เพราะว่าใกล้เคียงกันเลยครับชุดนี้
ได้เลยแล้วมันก็จะออกมาทำให้เราทำงานง่ายขึ้นใช่ไหมครับ พอทุกสิ่งทุกอย่างมันตอบโจทย์ให้เราง่ายขึ้นทำงานง่ายขึ้นเรารู้วิธีการใช้มันก็จะทำงานง่ายครับ
แต่มันก็ต้องมี ผู้แพ้และผู้ชนะโอ้โหแล้วก็มองดูก็จะเป็นลูกที่หนึ่งอยู่หรือเปล่าอ้าวลูกที่หนึ่งลูกที่หนึ่งโอ้โหลูกที่หนึ่งเอาลูกที่หนึ่งเอารู้แล้วนะครับเอาคนวิ่งหลุดนะครับอ่าบางคนวิ่งหลุดทันไม่ทันเอาเอาสูสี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 โอ้ จากนั้นต้องเต็มที่นะครับต้องเต็มที่นะครับ
มาอยู่ตรงนี้แล้วกันครับ อยากได้มุมข้างๆตอนที่ คนบังคับเขา กำลังแบบสนุก ท่ามกลาง โคลนที่กำลังเข้าสู่ใบหน้าแล้วก็ปากอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูนะว่าจะได้ไหม เอาเลนส์สี่ร้อย สองจุดแปดนี่แหละ ยัดเลย เดี๋ยวดูนะว่าจะเป็นยังไง คราวนี้อาจจะไม่ได้ไปเก็บ location เก็บแตกช็อตอะไรเยอะเลยครับ แต่ว่าผมชอบรูปที่มันแบบได้อารมณ์ ก็จะเน้น close up หรือจะเน้นแบบสีหน้าแววตากล้ามเนื้ออะไร ดูนะว่าพอ ถ่ายวิ่งควายแบบให้มันได้อารมณ์โดยที่ไม่ได้แบบ แตกช็อตกว้างกลางแคบหรือว่าเห็น location เนี่ย จะเป็นยังไงใช้ตัวนี้เลย สี่ร้อย สองจุดแปด กับ เอ วัน Mark ทู ดูเตรียมนะครับ
เอาสับกันแรงไปนะครับตอนนี้พอเขาแวบแรกกันลูกสี่นะเอาเอาลูกสองลูกสองลูกสามแล้วลูกสามเป็นไงเอาลูกหนึ่งก็ไม่แรงลูกหนึ่งก็แรงเหมือนกันเอาเอายังไงลูกหนึ่งก็แรงเหมือนกันแรงเหมือนกันแรงเหมือนกันเอาใครมาใครอยู่ใครไปใครอยู่ลูกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งกับอะไรหนึ่งกับสี่เปล่าเอาแล้วนะครับสองสามเอาหนึ่งยังไงหนึ่งมาไหมมาไหมมาไหมกัญชาเอาพยานเอาเอาไปยังไงไปยังไงเอายังไงเอานะครับคู่นี้หรือเปล่าโอ้โห เอาโชว์โชว์เลยนะครับรอบนี้โชว์เลย นะครับควายใหญ่โชว์เลยนะครับ ต้นทางปลายทางให้พร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวก็ที่แล้วก็มาดู ลบลูกกันนะครับ เราจะตัดเข้าสู่การชิงชนะเลิศนะครับ ลูกที่หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับ กำนันอนุชา ลูกที่สองเบอร์สามนะครับ ปุยอาร์ตนาป่า ลูกที่สามเบอร์สี่นะครับหัวหน้าปีชาน้องเขิน ได้ชมสักที มาแล้วจ้า โอ้โห เอาใครเป็นใครแล้วทีนี้เอาสับกันแหลกแล้วเอารวมเขาอยู่ทางด้านซ้ายของสนามนะครับไอ้ด้านขวาสนามเอามารวมทางด้านนี้หมดแล้วเอาเอาสับมาอยู่ เอามาแล้วทีนี้ของจริงนะครับสับกันมาแล้วเอาใครนำใครใครขึ้นใครเอาแล้วครับสับไปยาวๆเลยนะครับว่าตอนนี้ลุ้นนะครับมองไม่เห็นแล้วใครเป็นใครแล้วตอนนี้ เอานะครับโอ้โหนะครับเอา เอาคาดไหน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 โอ้โห เอา เอาสองลูกสาม ลูกแชมป์แชมป์เก่า ลูกหมายเลขห้า แต่หมายเลขหนึ่งก็คงไม่มาแล้วล่ะ ผู้ใหญ่วัชระให้ไปดูผู้ใหญ่เลยเว้ย ผู้ใหญ่หมอนางนะครับหมู่ที่เอ็ด ชัดเจนเลยนะครับ ผู้ใหญ่กำนันนะ เออไปช่วยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาหน่อยเออ อ่าเดี๋ยวผลมานะครับเราจะประกาศเป็นทางการนะครับ อ่าเดี๋ยวก็รู้นะครับมีได้เสียละงานนี้ อ่าเดี๋ยวประกาศให้เป็นทางการนะครับอ่าเดี๋ยว
จบแล้วครับ
พอรับรางวัลแล้วนะครับ
ผมมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะ
ให้นำ
ตอนนี้ก็เกือบสี่โมงเย็นละ เรียกว่าเป็นงานที่ยาวนาน
เราจะเราจะให้
จริงๆแล้วเขาก็แข่งไม่กี่รอบนะครับ เพราะว่ามีอยู่ห้ารุ่นนะครับ
ให้มาขึ้นเงินนะครับมาขึ้น
รอบคัดเลือกแล้วก็ชิงเลยตอนบ่าย แต่ว่า ความแตกต่างของการวิ่งควายคาดนากับการวิ่งบกที่ผมไปมาเมื่อ น่าจะสักห้าหกปีก่อน
แป๊บหนึ่งนะครับ
เมื่อสมัยตอนที่ไป
ใครรู้ตัวว่าได้รางวัลนะครับที่ขึ้นทะเบียนไว้นะครับ
วิ่งบกที่ศาลากลางที่ชลบุรีนะ
ก็ให้เตรียมตัวมารับรางวัลเลยนะครับเดี๋ยวผมจะประกาศให้ทราบนะครับ
อันนั้นเขาจะมีคอกใช่ไหมครับ พอเป็นคอกเนี่ย มันก็จะออกเร็ว
เราจะมอบรางวัล
เข้าคอกสตาร์ทออกสตาร์ทออกมันก็จะได้หลายคู่มากเลย แต่ว่า พอมาเนี่ยครับ กว่าเขาจะ
ส่วน
ออก
คนมอบก็
แต่ละคู่เนี่ย โอ้โห
ก็จัดได้เลยครับ
ผมว่าครึ่งชั่วโมงมี
ผู้นำท้องที่ท้องถิ่
นานมาก เพราะว่าเขาต้องเตรียมควายให้เรียบร้อย พอควายสี่ตัวครับ พออีกตัวมันไม่พร้อมออกก็ต้องมาหมุนใหม่ คือแต่ละคู่ผมรอ ผมว่า เกือบชั่วโมงอะ นานมาก ก็โอเคครับ เดี๋ยวดูว่ารูปจะเป็นยังไงกัน ผมก็จะใช้ตัว Sony เอ วัน ทู เป็นหลักเลยสำหรับงานนี้ แล้วก็จะมี เอ เก้า Mark สาม บ้าง บรรยากาศนิดๆหน่อยๆถ่ายน้อยมากครับ ก็ จะลองเลนส์สี่ร้อยด้วยกับ Sony เอ วัน ทู ว่า พอ สี่ร้อย มาถ่ายเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ จะเดินไกลนิดนึงนะ ผมมาจากตรงไหนเนี่ย มาจากตรงนู้นเลย โอ้ จอดรถไกลครับ ก็ประมาณนี้ครับ เปลี่ยนแนวบ้าง เปลี่ยนจากสนามกีฬามาเป็นสนามแข่งวิ่งควายบ้างครับ สนุกดี ใครที่สนใจอยากจะมาถ่ายวิ่งควายนะ ก็ลองติดตามข่าวสารได้ตามแบบโซเชียลมีเดีย ผมว่ามันจะมีบอกนะ แล้วก็เมื่อกี้เจอคุณพี่ผู้ชายชื่อพี่เอกเขาก็จะชอบถ่ายวิ่งควาย เขาก็มี Facebook ให้ผมด้วย เขาจะลงตารางว่ามีที่ไหนบ้าง ก็เดี๋ยวผมให้ดูนะว่ามีที่ไหนบ้างตามขึ้นมาให้ดูเลย ก็ประมาณนี้ครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการถ่ายภาพกีฬาก็ มาถามก็ได้นะ อะไรที่ ตอบได้ก็จะตอบให้ อะไรที่ตอบไม่ได้ก็ขออภัยด้วย สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ